สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับช่องลินดาพารวย พาชมบ้านและที่ดินสวยๆค่ะ วันนี้น้องขอนำเสนอขายบ้านทำเลค้าขาย ติดทางหลวงแผ่นดิน ในชุมชนหมู่บ้านขนาดใหญ่ เนื้อที่ 341 ตารางวา เป็นโฉนดพร้อมโอน ตั้งอยู่ตำบลบ้านโคก อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ ที่ดินรูปสี่เหลี่ยมค่ะ ถมสูงกว่าระดับทางหลวงแผ่นดิน ด้านหน้าของที่ดินกว้างประมาณ 15 เมตร ด้านยาว 102 เมตร และด้านท้ายติดเหมืองน้ำสาธารณะส่งน้ำเพื่อการเกษตร มีบ้านสองชั้น ครึ่งตึก ครึ่งไม้ หลังใหญ่เลยค่ะ ชั้นล่างมีห้องโถงโล่งกว้าง มีห้องนอนห้อง master bedroom ที่มีห้องน้ำภายในตัว มีห้องครัวที่มีเคาน์เตอร์ครัวพร้อมใช้งาน มีห้องน้ำส่วนรวม 1 ห้อง ชั้นล่างยังมีโรงจอดรถยนต์ด้านข้าง และมีพื้นที่จอดรถยนต์หน้าบ้านได้หลายคันเลยค่ะ ชั้น 2 มี 2 ห้องนอน มีห้องนั่งเล่น ถือว่าเป็นพื้นที่พักผ่อนที่มีความเป็นส่วนตัว เนื่องจากมีผู้เช่าบ้านหลังนี้อยู่เราจึงไม่ได้เข้าไปถ่ายทำภายในบ้านนะคะ แต่บ้านมีสภาพที่ดีค่ะ ชั้นบนจะเป็นไม้เนื้อแข็งอย่างดีหายาก อาทิเช่นไม้ประดู่ ไม้แดงค่ะ ด้านหลังบ้านมีโซนพื้นที่เทพื้นคอนกรีตและต่อยื่นหลังคาเป็นพื้นที่โซนซักล้างค่ะ และมีสวนด้านหลังบ้านพื้นที่ของสวน ปลูกต้นมะพร้าวน้ำหอม 3 ต้น มีต้นมะพร้าวแกง 36 ต้นกำลังออกดอกนะคะ อายุต้นมะพร้าวประมาณ 6 ปีค่ะ มีต้นขนุน ต้นมะนาว ต้นมะยงชิด ต้นมะม่วง และผลไม้อื่นๆ ออกลูกออกผลให้ได้ทานกันเรียบร้อยค่ะ ทำเลที่ตั้งในชุมชนหมู่บ้านขนาดใหญ่ ติดกับทางหลวงแผ่นดิน ซึ่งเป็นเส้นทางผ่านจากหลายหมู่บ้านเข้าสู่ตัวเมืองเพชรบูรณ์และจังหวัดใกล้เคียงค่ะ ใกล้ตลาดร้านค้า ร้านสะดวกซื้อชื่อดังหลายแห่งค่ะ ไม่ไกลจากตัวเมืองเพชรบูรณ์ประมาณ 11 กิโลเมตร
เจ้าของลดราคาลงมาจาก 5,800,000 บาท เหลือเพียง 4,950,000 บาทค่ะ
เหมาะสำหรับเป็นบ้านพักผ่อนบ้านอาศัยที่มีความสะดวกสบาย หรือว่าจะซื้อไว้ทำการค้าขายทำเลก็ยอดเยี่ยมค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจนัดชมกันก่อนได้เลยนะคะ